4 ราศีนะครับที่อายุคุณยิ่งมากโชคชะตาโชคดี ยิ่งวิ่งเข้าปะทะนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือเหมือนยิ่งแก่ยิ่งรวยแต่จะเป็นราศีของคุณหรือเปล่านะครับอยากรู้แล้วนะถ้าอยากรู้แล้วก่อนอื่นครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดถูกใจและช่วยกดแชร์ด้วยและที่สำคัญฝากกดติดตามด้วยนะครับตรงนี้จะขอบพระคุณมากนะครับแต่เคล็ดลับสำคัญก่อนที่จะดูคลิปของผมให้ท่านพิมพ์คำมงคลมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อมรับคำทำนายสาธุสมหวังดังคำทำนายขอให้เป็นจริงและถ้าท่านใดติดขัดอุปสรรคในชีวิตเรื่องอะไรพิมพ์ปัญหาของท่านนะครับลงไปในคอมเมนต์เลยแล้วผมจะขออธิษฐานนะครับให้ทุกปัญหาทุกอุปสรรคของท่านที่ได้พิมพ์ลงมาผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนและในเร็ววันนี้เลยพิมพ์เลยนะครับที่สำคัญเลยครับท่านใดต้องการให้kritconfirm ทำคลิปอย่างนี้ไปนานๆนะครับตรงนี้อุดหนุนกำไล kritconfirm ของผมได้นะครับนี่นะครับทำจากสเลดนะครับไม่ลอกไม่ดำใส่นิ้วขนาดเป็น free size นะครับและที่สำคัญท่านใดที่อยากจะหาของนะครับบูชาเป็นเครื่องประดับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับตรงนี้ผมได้อัญเชิญพระคาถา11 บทนะฮะนี่ใส่อยู่ข้างในเลยนะสลักติดเลยนะฮะเหมือนท่านพกคัมภีร์เลยศักดิ์สิทธิ์เลยนะฮะที่สำคัญเลยนะครับยังอัญเชิญหัวใจนะครับอักขระ12 ราศีแบบโรมันสลักลงไปด้วยสวยงามจริงๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์พิมพ์มาเลยนะครับหรือว่ากดส่งข้อความนะครับตรงนี้เลยนะฮะกดส่งข้อความเลยนะฮะแล้วทักมาเลยว่าต้องการบูชากำไลนะครับผมจะติดต่อกลับไปหาท่านนะครับอย่าลืมนะกดทักข้อความมาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังครับสี่ราศีที่ยิ่งอายุมากเนี่ยนะฮะโชคก็จะยิ่งวิ่งเข้าปะทะนะครับหรือว่าง่ายๆก็คือดวงชะตาเนี่ยแก่แล้วไม่ลำบากนะก็จะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ไอ้แก่เนี่ยก็ต้องอธิบายนะอายุมากก็ส่วนใหญ่ก็ต้องเกิน50ขึ้นไปนะฮะนะเป็นลักษณะนี้ก็เรียกได้ว่ายิ่งแก่ก็ จะยิ่งโชคดีก็คือชาวราศีเมษกรกฎมังกรและก็กุมครับซึ่งจะบอกว่าสี่ราศีนี้นะครับดวงคุณเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่มั่นคงอาจจะกลัวนะฮะว่าเอ๊ะแก่ไปแล้วฉันจะลำบากหรือเปล่าฉันจะหาอะไรกินฉันจะเอาตัวรอดหรือเปล่าต้องไปเป็นขอทานต้องไปลำบากตกระกำลำบากไม่มีที่อยู่ซัดเซพเนจรไม่มีคนเลี้ยงหรือเปล่าถ้านั้นเกิดในสี่ราศีนี้นะไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ แก่ตัวไปท่านจะเอาตัวรอดแน่นอนเพราะพื้นฐานคุณเนี่ยคุณเป็นคนกลัวจนกลัวลำบากอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินหนักเอาเบาสู้ทำได้ทุกอย่างและมีความชำนาญเฉพาะตัวในสิ่งที่ทำเป็นอย่างดีด้วยนะฮะเพราะงั้นคุณเป็นคนที่มีความชำนาญเฉพาะด้านนะฮะจงเอาความชำนาญที่คุณเก่งกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยคุณรู้ตัวว่าคุณเก่งอะไรเอามาใช้ให้ดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องอดีตชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความเหน็ดเหนื่อยในการงานครับแต่ว่าผิดหวังบ้างนะฮะแต่ก็ได้ประสบการณ์มาอย่างเต็มล้นเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นในตอนนี้คุณกำลังจะมีโชควิ่งเข้ามาปะทะนะจนตั้งตัวแทบไม่ติดอยู่ดีๆเป็นหนี้ก็มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันตรงนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย คุณจะเห็นนะฮะว่าอนาคตเนี่ยนะคุณมีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้าสดใสครับมีโอกาสได้เลื่อนฐานะหรือตำแหน่งขึ้นไปอีกเลยนะครับในเรื่องบั้นปลายชีวิตคุณเองต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะไม่ต้องทำงานหนักนะฮะ นะสบายเลยแต่ว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่ครับเพราะนั้นก็ต้องทำอยู่ตลอดเวลานั่นเองแต่คุณต่างหากที่ไม่อยากหยุดนะฮะถ้าคุณต้องการชีวิตที่แบบไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตชิวๆเป็นวันบั้นปลายชีวิตคุณมีแน่นอนตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณเองเนี่ยนะฮะอย่ามัวแต่เครียดเรื่องเงินนะฮะหรือหาเงินเพลินนะฮะจนลืมคนรอบข้างนะครับจนลืมเรื่องของการให้เวลา กับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวความสัมพันธ์คุณด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยแก่ไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ลำบากเรื่องเงินนะครับแต่คุณจะลำบากเรื่องคนรอบข้างที่เขาหายจากคุณไปทีละคนทีละคนเพราะคุณมัวแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเรื่องการหาเงินทองมากกว่าเรื่องของคนในครอบครัวเรื่องการใส่ใจเรื่องการมีเวลานะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะคุณเป็นคนที่ใจสู้ดีไม่ย่อท้อมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ดีเยี่ยมมากเพราะงั้นการงานต่อไปคุณจะมีผลงานเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปคุณเองนั้นเหนื่อยครับแต่ผลลัพธ์ที่มาก็ถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะเป็นสี่ราศีที่ยิ่งอายุมากโชคยิ่งวิ่งเข้าปะทะนะครับนั่นคือชาวราศีเมษกรกฎมังกรแล้วก็กุมครับฝากอุดหนุนกำไล kritconfirm ผมด้วยนะฮะสั่งซื้อเลยตรงนี้นะครับและถ้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ